สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ก.พ. Bootcamp นะครับ วันนี้เป็นเรื่องของอนุกรมนะครับ วันนี้เรามี 5 เทคนิคนะครับที่มองโจทย์อนุกรมปั๊บรู้เลยนะครับว่าเราควรจะทำยังไง อนุกรม นะครับเราจะมาดูนะครับว่า5เทคนิคมีอะไรบ้างนะครับอันที่1นะครับแบบที่1แบบธรรมดานะครับแบบธรรมดา ไอตัวแบบธรรมดาเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น5แบบด้วยกันนะครับ 1.1 ก็เป็นแบบเพิ่ม ลด คงที่นะครับ 1.2 นะเป็นแบบเพิ่ม ลด เรียงลำดับ นะ 1.3 นี่ก็จะเป็นแบบยกกำลังนะครับนะ 1.4 ก็จะเป็นแบบ เศษส่วนนะครับเศษส่วนนะครับแบบที่2ก็จะเป็นแบบผสม นะครับแบบที่3ก็จะเป็นแบบ หลายชั้น นะฮะ แบบที่4นะแบบที่4ก็จะเป็นแบบต่อเนื่อง นะครับแบบที่5ก็จะเป็นแบบรูปภาพ นะครับรูปภาพอันนี้ผมไปรวมเอามาให้นะครับทีนี้ไปดูนะครับไปดู อนุกรมคืออะไรนะอนุกรมคืออะไร อนุกรมคือนะครับคือกลุ่มหรือตัวเลขนะครับที่มีการทำไมครับ นะฮะเรียงกันเป็นยังไงอย่างเป็นระบบนะเป็นระบบหรือเป็น system นั่นเองนะโอเคไหมฮะ ข้อสอบนะครับข้อสอบเนี่ยนะดูนะฮะข้อสอบเขาจะให้เรามานะครับ ให้เรามาหาตัวเลขถัดไปดู key ตัวนี้นะฮะหาตัวเลขถัดไป หรือหายไปนะครับอะไรที่มันหายไป อย่างเช่นยกตัวอย่างนี้นะอันนี้ก็คือกลุ่มตัวเลขถูกไหมครับ2 4 6 8อันนี้คือเป็นชุดตัวเลข โจทย์เขาก็จะหายให้หาตัวที่หายไปตัวนี้นะครับสมมติว่าอันนี้2 2 4 6 8อ่ะเราก็ดูนะฮะไอตัวที่หายไปคืออะไร ถ้าเราสมมติว่าเราท่องแม่เลขสูตรคูณนะครับ2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 50โอเคไหมฮะ2 50คือความหมายตัวนี้หมายถึงว่า4เนี่ยมันห่างกับ2นะครับ4มันห่างกับ2เท่ากับ2 6มันห่างกับ2เท่ากับ2ก็หมายถึงว่า2บวก2เท่ากับ4นะครับ4บวก2เท่ากับ6 6บวกกับ2เท่ากับ8 8บวกกับ2เท่ากับ10อ่ะอันนี้นะครับเป็นความหมายของอนุกรม ต่อไปนะครับต่อไปเรามาดูว่าอนุกรมนะครับอนุกรมแบบที่1นะครับแบบนี้เทคนิคที่1ก็คือว่าเพิ่มลดคงที่ นะครับเพิ่มหรือลดคงที่เพิ่มคือบวกนะลดคือลบ นะครับมันคงที่3ไป6ไป9ไปบวกก็คือมันเพิ่มขึ้นก็คือมันไปทางบวกโอเคไหมฮะ นะเพราะฉะนั้น3 3ไป6ไป12เนี่ยมันยังไงครับ นะฮะ เพิ่มขึ้นถูกไหมครับเพิ่มขึ้นคือบวกเท่าไหร่ครับถึงเท่ากับ6ก็คือบวก3 6บวกเท่าไหร่ครับถึงเท่ากับ9ก็คือบวก3 9บวกเท่าไหร่ครับถึงเท่ากับ12ก็คือบวกอีก3นะเพราะฉะนั้นตัวเลขถัดไปเท่าไหร่ครับ12บวก3ก็คือเท่าไหร่ครับ15โอเคไหมฮะ เอาเรามาต่อดูต่อนะครับทีนี้เรามาดูตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือว่าเมื่อกี้มันเพิ่มใช่ไหม3มา1ลบ1ลบ3อันนี้คือมันลดถูกไหมครับ นะฮะมันลด ทีนี้นะครับทีนี้เนี่ย3นะครับ3ลดลง1นะครับ3ลบ1ได้เท่าไหร่ครับ3ลบ2เท่ากับ1โอเคไหมครับ1 1ลบ2เท่ากับลบ1อันนี้งงไหมครับงงไหมฮะ ถ้างงเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้ให้ดูนะครับตัวนี้ปั๊บนะปั๊บ เราดูนะครับอันนี้คือ3นะครับ3 2 1นะครับ0ลบ1ลบ2นะครับ ลบ3ลบ4นะครับลบ5อันนี้ก็เป็นเส้น จำนวนที่เราเรียนกันตั้งแต่เด็กๆนะครับเรามาดูนะครับ3 3ตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ3 3ตัวนี้นะฮะ ลบก็คือลดลงถูกไหมครับลดลงเท่ากับ2นะครับเราก็ลดลงเท่ากับ2เพราะฉะนั้น3ลบ2ก็คือ1โอเคไหมฮะทีนี้1 1ลบอีก2นะครับ1ลบอีก2เราก็ลงไปอย่างนี้นะครับ1ลบอีก2ลบ2ก็คือลบ1เห็นไหมฮะ1ลบด้วย2ก็คือลบ1มันไป2ช่องเห็นไหมครับ1ลบด้วยลบ2ก็คือลบ1ก็คือเอา2มาลบ1นะได้ลบ1ทีนี้ นะครับตัวนี้ ลบ1ลบ1ลบด้วยลบ2เป็นเท่าไหร่ครับ ลบ1ลบอีกลบ2ก็คือลบ3นะสังเกตดูนะครับลบ1ลบด้วยลบ2นะครับก็คือลบ3นะครับก็คือลบ3เพราะฉะนั้นตัวนี้คืออะไรครับ สังเกตดูนะครับลบ1ลบด้วยลบ2นะครับเท่ากับลบ3โอเคไหมครับ ลบ1ลบด้วยลบ2ก็คือลบ3ทีนี้ตัวถัดไปก็คือลบ3ลบด้วยลบ2นะครับลบด้วยลบ2ก็คือเท่าไหร่ครับลบ5 8 24 72 216นะครับตัวนี้มันเป็น คงที่แต่เพิ่มขึ้นถูกไหมครับตรงที่แต่เพิ่มขึ้นก็จะมี2อย่างด้วยกันก็เมื่อกี้บวกไปแล้วใช่ไหมครับ เรามาลองตัวนี้เรามาดูคูณบ้างนะครับ สมมติว่า8บวกอะไรคงไม่ได้24ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นคูณอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น8คูณด้วย3นะครับ8 3 24นะครับ24คูณด้วย3นะครับเท่าไหร่ครับ4 3 12 3 2 6ก็คือ72 72คูณด้วย3นะครับ72คูณด้วย3นะครับ3 2 6 7 3 21ทีนี้216คูณด้วย3เห็นไหมฮะอันนี้คูณด้วย3 3 3หมดเพราะฉะนั้นตัวถัดไปก็คือ216คูณด้วย3นะครับ6 3 18นะครับทด1 3 1 3 4 3 6เป็น648โอเค486 162 54 18มันลดลงเห็นไหมครับลดลงคงที่หรือเปล่านะครับเรา ถ้าลบก็คงไม่ได้เราลองหารดูนะครับ อันนี้เราหารด้วย3ดูนะครับหารด้วย3ดู นะครับ3 1 3 3นะครับ ตัวนี้ก็หารด้วย3นะ3 3 5 15 3 4 12ตัวนี้ก็หารด้วย3นะครับ นะ3 1 3 1 3 8 3 24โอเคตัวนี้ก็หารด้วย3นะครับ6 3 18ตัวนี้ก็ตอบ6ทีนี้มาอันที่3นะครับก็คือเพิ่มหรือลดแบบเรียงลำดับนะเพิ่มสังเกตดูนะครับ3 6 10 15นี่คือมันเพิ่มถูกไหมครับเพิ่ม ทีนี้มาดูนะครับว่าการเพิ่มของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับเราลองดูนะครับ6กับ3นะห่างกันเท่าไหร่ครับ6ลบ3ได้3เราดูส่วนต่างนะครับ10กับ6ห่างกันเท่าไหร่ครับห่างกัน4นะครับ15กับ10ห่างกันเท่าไหร่ครับเอา15ลบ10ก็คือ5สังเกตดูนะเห็นไหมฮะเห็นไหมเห็นตัวถัดไปแล้วยังครับ3 4 5มันเพิ่มแบบเรียงลำดับโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตัวต่อไปเราก็น่าจะเป็น3 4 5ตัวนี้ก็น่าจะเป็น6นะครับเพราะฉะนั้น15บวก6ก็คือเท่าไหร่ครับ21 10ลองเอา10ลบ6ดูนะครับก็ลองบวกลงลบดูนะครับ10ลบ6ก็คือ4นะครับบวก4 6บวก4ได้10 18 18ลบ10นะครับก็คือ10บวก8 30 30ลบกับ18ก็ได้กับ12นะครับนะเห็นไหม18บวก12ได้30เราก็มาทวนนะครับ6บวก4ได้10 10บวก8ได้18แล้วก็18บวก12ได้30เพราะฉะนั้นตัวต่อไปคืออะไรครับคิดว่าตัวต่อไปคืออะไรนะฮะเรามาดูเป็นเรียงลำดับเป็นยังไง 4นะฮะ4 8 12 4 1 4 4 2 8 4 3 12เพราะฉะนั้นตัวไปก็คือ16โอเคไหมครับ16เห็นไหมเพิ่มแบบเรียงลำดับเพราะฉะนั้น30บวก16ก็คือเท่าไหร่ครับ46นั่นเอง ไปต่อครับไปต่อเริ่มมัน ทีนี้มาดูตัวนี้นะครับมาดูตัวนี้2 0ลบก็คือมันลดลงนะลดลงทีนี้เรามาดูว่ามันลดลงเป็นยังไงบ้างนะครับก็มาบวกมาลบดูก่อน นะฮะ2ลดลงมา0ได้เท่ากับ2โอเคไหมครับ0มาลบ3ได้เท่ากับ3ลบ7ลบ7ลบมาอีก3นะครับลบ7ลบมาอีก3เรานึกถึงตัวไอ้ตารางนั้นนะครับก็ ลบ7ลบ3ก็ได้เท่ากับ ก็คือลบอีก4นะครับลบอีกลบ4นะครับ เห็นไหมฮะ2ลบ2ลบด้วยลบ2เท่ากับ0 0ด้วยลบ3เท่ากับ3ลบ3ลบด้วยลบ4ก็คือได้ลบ7นะครับลบ7ลบอะไรครับก็คือลบ5เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวถัดไปก็คือมันต้องลบด้วยอะไรครับลบ6ลบ12ลบ6ก็คือลบ18เห็นไหมฮะ มันเพิ่มขึ้นอย่างมีลำดับเห็นไหมครับลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ลบ6โอเคก็จะเป็นแบบยกกำลังนะครับแบบยกกำลัง นะแบบยกกำลังเราก็ดูนะครับแบบยกกำลังเป็นยังไงบ้างนะครับ sequence ที่มันให้มานะครับ3 3ยกกำลัง1ได้3ถูกไหมครับ3ยกกำลัง2ได้9 3ยกกำลัง3ได้27นะครับ3ยกกำลัง4ได้81 3ยกกำลัง1คืออะไรนะสำหรับคนที่ไม่ทัน3ยกกำลัง1คืออะไร นะครับ3ยกกำลัง1ก็คือ3คูณกับ3คูณกัน1ครั้ง3ยกกำลัง2ก็คือ3คูณ3กัน2ครั้ง3ยกกำลัง3นะครับก็คือ3คูณ3คูณ3นะครับคูณกัน3ครั้ง3ยกกำลัง4นะครับก็คือ3คูณ3คูณ3คูณกัน4ครั้งนะโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็น3ยกกำลัง5นะครับ3ยกกำลัง5ก็คือ3คูณกัน5ครั้งนะครับแล้วก็3คูณกัน5ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 3คูณกัน5ครั้งนะเป็นเท่าไหร่นะครับลองคูณดู นะฮะ3 3 9นะครับ9 3นะครับ9 3 27นะครับ27คูณ3 27คูณ3นะครับ27คูณ3 7 3 21ทด1 3 2 27คูณ3นะครับ7 3 7 3 21ทด2นะ3 2 6 81นะครับ ก็เอา81คูณด้วยอีก3อีกทีนะครับ3 1 3 8 3 24นะโอเคไหมครับ8 3 24ทีนี้เรื่องเศษส่วนนะครับเรื่องเศษส่วนเนี่ยคำว่าเศษส่วนก็คือนะครับ นะเศษส่วนนิยามของเศษส่วนคืออย่างนี้นะครับก็คือ นะฮะมันจะมี ด้านบนเนี่ยครับเราเรียกว่า เศษ โอเคไหมครับด้านบนนี้เราเรียกว่าเศษ ด้านล่างนะครับด้านล่างเราเรียกว่าส่วน นะเพราะด้านล่างเราเรียกว่าส่วน สังเกตดูนะครับ sequence อันนี้นะครับนะหมายความว่ายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ sequence ตัวนี้หมายความว่ายังไง นะครับ1ก็คือ1ส่วน1โอเคไหมครับ1ส่วน3ยกกำลัง1นะครับตัวนี้ก็คือ1ส่วน3ยกกำลัง2 3คูณกัน2ครั้งก็คือ9อันนี้ก็คือ1ส่วน3ยกกำลัง3นะโอเคไหมครับตัวนี้ก็น่าจะเป็น1ส่วน3เท่าไหร่ครับ1ส่วน3ยกกำลัง4นะครับก็เอา3ยกกำลัง4ก็คือ3คูณกัน4ตัว นะครับอันนี้3 3 9 3 3 9 9 9 81ก็คือ1ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวนี้ก็เป็น1ส่วน81นะ1ส่วน81แบบผสมนะฮะแบบผสมมียังไงบ้างนะครับแบบผสม ทีนี้เรามาดูแบบผสมนะครับแบบผสมก็คือมี4นะครับมาดูแบบผสมเนี่ยมันจะต้อง2ชั้นนะครับมันจะไม่ค่อยมีชั้นเดียวนะครับเวลาเราดูนะเวลาเราดูเนี่ย นะเราก็จะดูตรงนี้ก่อน4นะครับ นะเวลาเราดูเราอาจจะดู ตัวเว้นตัวก่อนก็ได้นะครับอย่างเช่น4ไป9นะ4ไป9โอเคไหมครับแล้วก็9ไป14แบบนี้นะครับเราอาจจะดูตัวเว้นตัวก่อน แล้วก็ค่อยจะไปตัวที่เราจะหาดู นะครับมาดูตัวที่1ก่อนนะครับ4ไป9เนี่ยนะ4ไป9 4บวก5โอเคไหมครับเท่ากับ9 9บวกอะไรนะครับ4บวก5เท่ากับ9นะครับ ทีนี้9บวกอะไรนะครับ9บวกอีก5โอเคไหมครับ9บวกอีก5ก็เท่ากับ14 14บวกอีกเท่าไหร่ครับตัวนี้ก็น่าจะบวกด้วยอะไรครับ นะทีนี้ก็น่าตัวนี้ก็น่าจะบวก5โอเคไหมครับตัวนี้ก็น่าจะบวก5อันนี้ก็น่าจะเป็น19โอเคไหมครับทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ25 25 ตัวนี้นะครับลองดูนะครับ25 ตัวนี้มา25ลบ6 25ลบ6ได้19 19ลบอีก6โอเคไหมครับ19ลบอีก6ได้13แสดงว่าตัวนี้ก็คือ13ก็ต้องลบด้วย6โอเคไหมครับ13ลบ6ก็คือได้7อันนี้แบบผสม นะแบบผสม ตัวถัดไปนะครับทีนี้จะเริ่มอนุกรมหลายชั้นละหลายชั้นเนี่ยมันต้อง2แถวนะครับคือแถวเดียวไม่ออกเลยนะเรามาดูนะครับอนุกรมหลายชั้นเป็นยังไงนะครับ นะฮะอนุกรมหลายชั้นมาดูนะครับอนุกรมหลายชั้น5 5ไป13นะครับ5บวก8โอเคไหมครับได้13นะ13บวก13บวก10นะครับได้23นะครับ23บวกด้วย13นะครับได้36นะครับได้36แล้วตัวต่อไปเราจะบวกอะไรดีนะครับถึงจะได้ตัวนี้นะตัวนี้เรามาร์กไว้ก่อน มันดูมีความสอดคล้องไหมครับ8 10 13ดูยังไม่น่ายังดูไม่ออกนะทีนี้เราก็มาดูนะครับมาดูชั้นถัดไปชั้นที่2นะครับ ชั้นที่2ก็คือ8กับ10ได้2นะครับ10 13ลบ10ได้3นะครับเริ่มมีความสอดคล้องนะครับ2 3ตัวนี้ก็ต้องน่าจะเป็น4นะครับ13 13บวก4ตรงนี้ก็เป็น17โอเคไหมครับแล้วเราก็ได้17เลยนะครับก็เอา17นะครับ17ไปบวกกับ36นะครับ17บวกด้วย36นะฮะ ก็ได้เท่ากับ53ตัวนี้เราก็ตอบ53 53โอเคไหมครับทีนี้มาต่อครับมาต่อ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ85นะครับ85 85คือมันลดลงถูกไหมครับ85ลบ3ก็คือ82 82ลบกับ6นะครับได้เท่ากับ76 76ลบลงเท่ากับลบ12โอเคไหมครับแต่ความสัมพันธ์นี้ก็ยังดูไม่ออกนะครับยังดูไม่ออกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ยังไงโอเคไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นเรามาดูอีกแถวหนึ่งนะครับ ลบ3คูณ2นะครับลบ3คูณ2ได้ลบ6ลบ6คูณอีก2ก็ได้เท่ากับลบ12นะครับเห็นไหมมันคูณ2หมดเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ต้องคูณ2ก็เป็นลบ24นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ64ลบด้วย24ก็เป็นเท่าไหร่ครับ นะฮะก็เป็น40นะ40ทีนี้มาดูการคูณบวกลบบ้างนะครับ นะบวกคูณบวก บวกคูณบวกได้บวก นะครับ บวกคูณลบนะครับบวกคูณลบได้ลบ จำไปนะฮะจำไป เทคนิคนิดๆหน่อยๆจำไปทีนี้มาดูอนุกรมต่อเนื่องบ้างนะอนุกรมต่อเนื่องบ้างนี่คือเขาเรียกว่าชั้นเดียวไม่จบโอเคป่ะมันจะต้องหลายๆชั้นทีนี้คือวันนี้มาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ2 3 5นะฮะดูมันไม่ดูไม่ค่อยมีความสอดคล้องกันเลยนะครับ ทีนี้มาดูตัวที่5นะครับเราลองก็ลองผิดลองถูกนะครับ2ลบ3 3ลบ1อะไรไม่ได้ตัวที่5เนี่ยตัวที่5เนี่ยมันเกิดจาก เอา2มาบวกกับ3เว้ยได้5โอเคป่ะ นะฮะทีนี้ตัวที่8นะครับ8มันก็คือเอา3มาบวกกับ5ได้8เห็นไหมฮะเริ่มสอดคล้องแล้วไหมครับ นะฮะ ตัวที่13นะครับ13ก็คือ เอา5มาบวกกับ8เห็นไหมครับนะเอา5มาบวกกับ8เพราะฉะนั้นตัวถัดไปนะคืออะไรครับ ก็เอา2ตัวมาบวกกันนะครับก็คือ8บวกกับ13โอเคไหมฮะก็คือ21ก็คือ21นั่นเอง นะโอเคทีนี้เรามาดูตัวถัดไปนะครับดูตัวไป1 3 4 8 15 27ดูไม่ค่อยจะมีความสอดคล้องกันเลยใช่ไหมฮะ1บวก1บวก3นะลองดูเหมือนเดิมนะฮะ1บวก3ได้4โอเคไหมครับ นะครับทีนี้ตัวที่8เนี่ยเราดู8 4บวก3ได้7 7บวก1มันต้องบวกกัน3ตัว1บวก3 1บวก3บวก4ถึงจะได้8ตัว15นะครับเกิดจากอะไรบ้างนะครับดูนะฮะบวกกัน3ตัว3บวก4บวก8ได้ไหม นะครับ8กับ42ได้เว้ยแสดง27เช็คอีกทีบวกกัน3ตัวนะครับก็คือ4 8 15 4บวก8บวก15ได้ไหม ได้27ไหม นะครับ15บวก8ได้23 23บวก4ได้27แสดงว่าตัวนี้นะครับตัวนี้นะก็คือน่าจะเป็น3ตัวนี้นะครับ8บวก15บวก27นั่นเอง นะครับ8บวก15บวก27นะเท่าไหร่ครับ นะครับ8บวก15นะครับ8บวก15ได้23 23บวก27เท่ากับ50เราก็ตอบ50โอเค ทีนี้มาดูแบบสุดท้ายนะแบบสุดท้ายอนุกรมแบบภาพนะอนุกรมแบบภาพเรามาดูอนุกรมแบบภาค อนุกรมแบบภาคนะครับเราก็มาดูความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับความเหมือนบานสร้างความสัมพันธ์เหมือนเดิม4 6 8เขาให้หาตัวนี้ตัวนี้หายังไงดี นะตัวนี้โทษนะครับโจทย์มัน64ตกไปนิดนึง ตัวนี้โจทย์มัน64ไอ้16ดูความสัมพันธ์ก็ลองไล่คือลองสุ่มลองผิดลองถูกก่อนหัวใจของการทำอันนี้นะครับหัวใจของการทำตัวนี้นะฮะ เราเรียกว่า trial and error นะครับ trial and error ลองผิดลองถูกนะครับเราต้องลองผิดลองถูกมันก่อนว่าอันไหนมันจะถูกจะผิดนะฮะลองไปก่อน3บวก1ได้4เฮ้ยได้เว้ย4บวก2ได้6เอามาบวกกันเว้ยพี่น้องนะ3บวก1นะครับ3บวก1 4บวก2เว้ย5บวก3อ้าวเห็นไหมฮะความสัมพันธ์เริ่มได้ นะครับบวกกันแล้วเป็นตัวนี้บวกกันแล้วเป็นตัวนี้บวกกันแล้วเป็นตัวนี้เว้ยได้เว้ย4อะไรได้16เว้ย8 8อะไรได้64เว้ยแล้วทีนี้เราก็จะหาความสัมพันธ์ตัวนี้ นะครับ4กำลัง2นะฮะ4 4 4กำลัง2ได้16ได้เว้ย8กำลัง2ได้ไหมได้เว้ย8 8 6 4ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็คือ6กำลัง2 6กำลัง2ก็คือ36โอเคนะครับ นะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้พอเรารู้หลักแล้วนะครับเราก็หลังจากนี้นะครับเราก็ต้องไปทำอะไรครับ ลงมือทำนะครับลงมือทำ นะฮะ ตะลุยโจทย์เยอะๆนะครับตะลุยโจทย์เยอะๆเลยนะครับฝึกฝนนะครับเพื่อหาประสบการณ์นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ เรื่องอนุกรมก็เขาเรียกว่ามี5เทคนิค5รูปแบบตรงนี้นะครับเราสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ